ดิฉันนางสาวปรัชญา ทองวิสุทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ในนามของผู้รับประทานทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ผู้ปกครองและผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตนำเรียนถึงความเป็นมาของ
เด็กชายปานนิรุต สมคง เด็กหญิงเขมินยา มัจจุราช เด็กชายณัฐการ ประศรีทะโก เด็กชายคมกฤษ พิมพงศ์ เด็กหญิงพิชยธิดา ดวงเจริญเขต เด็กหญิงนิรมน สุดรัก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ผู้รับทุนการศึกษาทุกท่าน ข้าพเจ้าขอแสดงความดีใจกับผู้ที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มทุกท่าน ทุนการศึกษาที่ได้รับในครั้งนี้ ขอให้ท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษของท่าน เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพและสามารถช่วยเหลือตนเองได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภายศคำลือเป็นผู้ปกครองของเด็กชายอุดมโชคยศคำลือ ดิฉันรู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้มากค่ะ จะนำทุนที่ได้เพื่อไปพัฒนาบุตรหลานให้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางทองศรีแสนศรีเป็นยายของน้องเพชรพัชระศรีมาลักษ์ค่ะ มื้อนี้ปลื้มใจที่ได้ทุนคุณพุ่ม ฉันจะนำเงินนี้ไปใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ